หมด โกด้วย โก โก โลจิก เอา redstone ออกมาด้วย เดี๋ยวมันไม่พอ เปลี่ยนเป็นซิลิคอน อ่ะ โอเค แล้วเรามาค้างในนี้ทำไม อึ๊บ เอาออก ฟึบ ฟึบ อ่ะ ได้เท่านี้ก็เท่านี้ก่อน อ่ะ ได้มาอีก เท่านี้ โอ้ อาจจะได้ครบเลยก็ได้ ไม่รู้ โอ้ เกิน อ่ะ วางใหม่ ปึ๊บ อ่ะ โอเค เฮ้ย อาจจะครบก็ได้ หมด อ้าว ทำไมครับไม่ได้ ซิลิคอน ว้าว อย่างนี้ อย่างนี้ อ่ะ โอเค อ่าฮะ น่าจะพอยื้อได้อีกนิดนึง อ่ะ โอเค ซึ่งเชื่อว่าจากดูแล้วมันเหลือแค่ 20 อันไม่พอแน่นอน เพราะฉะนั้นเก็บเลย เก็บ เก็บปุ๊บ เก็บ อ่ะ โอเค อ่ะ เรามาทำกันดีกว่า อยู่ไหน อ่ะ อยู่นี่ ปึ๊บ มา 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 เราต้องทำ มันขาดอะไร อ๋อ คาลเคล เอ๊ะ แล้วเขามันต้องใช้หมดเลยป่ะ เดี๋ยว ย้อนสูตร ย้อนสูตร เออ มันต้องใช้แคล แคล แคล ซึ่งแคลทำไง แคลต้องใช้ pearl ด้วย pearl อ้าว เซอร์ตัส เซอร์ตัส ซีด เซอร์ตัส คอสตัส เดี๋ยวเอาเซอร์ตัสออกมาด้วย โอเค โอเค ร่อนแป๊บ อ่ะ อ๋อ ไม่ใช่ดิ มันก็ถูกแล้วนี่ นี่ไง ปึ๊บ แล้วก็เอาเข้าเครื่องนี้ ฟรับ อ่ะ ฮะ อ้าว เราจะเก็บทำไม เอามากัน เอามากัน แล้วก็ ซิลิคอน ซิลิคอน ไม่พอแฮะ ซิลิคอน เราต้องใช้อะไร redstone สองชุด calculation นี่ไง calculation อึ๊บ โอเค ครบ เอาออกมา ทีนี้ ซึ่ง 3 มันได้เท่ากับเท่าไหร่ เดี๋ยวนะ ซิลิคอน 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 3 ได้เท่ากับ 8 3 เท่ากับ 8 แล้วถ้าเราต้องการ 8 คูณ 8 ได้ 64 ใช่ไหม เพราะฉะนั้น เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ 3 เท่ากับ 8 6 เท่ากับ ใช่ 8 8 8 3 เพราะฉะนั้นมันต้องใช้เท่ากับ 24 ถึงจะเท่ากับ 64 ซึ่ง พอได้ 24 เสร็จปุ๊บ ก็ต้องเอาไปคูณเข้าอีก คูณ 2 เท่ากับ 128 ซึ่ง 4 1 4 4 2 8 2 2 2 4 เพราะฉะนั้นเท่ากับ 48 นั่นเองนะ โอ้โห เยอะมากเลยนะ ปึ๊บ กดคลิกขวาค้างเอาไว้ ปึ๊บ ชุบ ปุ๊บ แล้วเราก็ไว้มือซ้ายอย่างนี้นะ โอ้ย โอ้ย ตก ตก โอเค เอ้ย เดี๋ยวนะ เอ๊ะ ซิลิคอนซีดอยู่นี่ อ่ะ ตก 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 เมียว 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 โตเร็วๆหน่อย เร็วๆหน่อย โตเร็วๆ โตเร็ว 48 อันเนี่ย โอ้โห ใช้เยอะมาก โอ้ย กว่าจะได้คอมพิวเตอร์ที่ดีที่สุดนี่มันยากเหลือเกินนะเนี่ย โอ้โห ยากมาก อ้าว 2 ชุด อ๋อ มันก็พออยู่ พออยู่ โอเค พออยู่ โอเค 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 โอเคนะทุกคน ทำปะ ทำต่อไป ทำเร็วๆสิ เร็วๆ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  เฮ้ย10 อันแล้ว10 อันแล้ว อีกแค่38 อันเอง37 อันเอง ชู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 เร็วๆเร็วๆ12แล้ว เร็ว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  เร็ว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 โอ้เร็ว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 หน่อย ว้าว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  ว้าวว้าวว้าว ว้าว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 อ้าวเฮ้ยเมาส์ เอาแววอ้าวเฮ้ยเมาส์ อ้าว เอาใหม่เอาใหม่แวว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  แวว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  เหลือ25 อันเร็ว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  I want your ugly, you want to disease. And then the thing is that on it today and on your love. Ba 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 la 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 la. เร็ว Oh, the baby, I got the bad romance. I got the want to you need. I got the bad romance. Whoa, oh, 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 I got the land you need. I got the bad romance. Whoa, oh, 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 bad and the bad romance. Oh, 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 time the bad romance. กากาอุลาลาโอมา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 นะกากาอุลาลาโอโจแดโรแมนตานาลาอาอามารามามา มากากาอุลาลา อ๋อ เวลาซูมอย่างนี้นี่อ๋ออู้ที่จริงมัน ซูมมันต้องเป็นอย่างนี้เนาะแต่มันเปิดแคมเมราแบบนี้ให้อ๋อ ไม่น่าไม่ซูมมันหนุ่ง นี่ มันจะเป็นโหมดนี้ทุกคน ซึ่งเราสามารถปิดได้ว้าว ปึ๊บปิดปุ๊บโอ้โห ว้าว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 อ้าวอย่างนี้ดีกว่าว้าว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  I want to act it. I want to be easy and not a bad romance. I want to love and I want to land you need. I got a bad romance. Oh, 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 I want to win, I want to land you need. I got a bad romance. Oh, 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 time in a bad romance. Oh, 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 time in a bad romance. ก กาอุลาลาโอมาโอมามาลากากาอุลาลาฮอจอแบลแมน ตุ่มตึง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  System Room นอน เอ๊ะ เราไปทำอะไรมา อ๋อ ซิลิคอน อ่ะ ซิลิคอน ก่อนก่อน ปึ๊บ อ่ะเยี่ยม ปึ๊บ เยี่ยม ครบ ฮะ อึ๊บ ปุ๊บ สุดยอด มา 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 เรามาทำตัวนี้กันต่อดีกว่า เก็บเข้าไป อยู่ไหนอะ อันนี้ โอ้ย โอ้ย เซอร์ตัสซีด เฮ้ย เซอร์ตัสซีดไม่พอ เฮ้ย ทุกคน โอ้ กลาสหมด ปาไปหาแซนกัน เอ๊ะ แซน มี EMC มี ไปหาทำไมล่ะ เอ๊ะ แล้วการ์ดมีไหม กลาส เอ้ย กลาสมี เฮ้ย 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 งั้นเอาเข้า EMC เลย ปึ๊บ เลิร์น โอเค เยี่ยม แวน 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 เยี่ยม โอ้เย เออ อันนี้ก็มี EMC งั้นเอาเข้าเครื่องนี้เลย Learn เอ ปึ๊บ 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 โอเค ปึ๊บ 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 ชึงโป๊ะ ชึง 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 โป๊ะ โป๊ะ ชึง โป๊ะ ชึง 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 โป๊ะ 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 ชึง อ่ะ 63 อัน ทำไมเป็น 63 อันนะ อ๋อ ถูกแล้ว ถูกแล้ว อ่ะ ตัวนี้ครับ เป็นอย่างนี้ อ้าว ชุบ โอเค ตัวนี้ ครับ ต่อ อย่างนี้ อ่ะ อึบ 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 โอเค ทำได้แล้ว ว้าว เอาโห โอ้ ME Storage Housing มาเต็มเลยแฮะ ตายตายเถอะ มาเป็น 64 เลย ตายตาย เอ๊ะ Housing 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 เราสามารถคราฟคืนได้ไหมคราฟคืน เฮ้ยคราฟคืนไม่ได้ด้วย เสียดายอะ เอาตั้ง64 อันนะเอามาทำไมเยอะแยะเนี่ย เสียดาย redstone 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 เอา dust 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 เอา dust ไม่มี เดี๋ยวค่อยไปเพิ่ม EMC ทีหลัง dust แล้วก็redstone มันก็สามารถอันนี้ EMC ได้ ก็เอาเข้า EMC เลย นอแมวอะไรล่ะ อันที่เหลือเก็บไป เก็บ เก็บ ทีนี้เอาเข้า EMC แล้วก็ อ่ะ อึบ อึบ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  iron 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 เมื่อกี้กดเพลิน iron หมดยังเนี่ย iron ยังไม่หมด โอ้โอ้โอ้ Merry Christmas and Happy New Year โอ้เย่แค่นี้ ย้ายของสิรออะไร ใช่มา เราต้องดึงของมาหมดเลยเหรอ งั้นเก็บเข้าไปก่อน Keep everything ก่อน อึบอึบดึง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 อ้าว เอ๊ะเราเอาเข้า Ender Chest น่าจะง่ายกว่า ใช่ Ender Chest ง่ายกว่า เราต้องทำ Importer แล้วก็ Exporter ก่อน เอามาก่อน เอาออกมาก่อน <laughs> เรามาทำ import bus ME import bus ME import อ้าว อันนี้ไง ME import ซึ่งต้องใช้ sticky piston ซึ่ง piston ไม่มี อึบ 64 เลยเหรอ เยอะไปบางที importer แล้วก็เป็น Excel รู้สึก Excel หมดใช่ไหม Excel โอ้ เยอะไป รู้สึกมันใส่ได้4เนาะ แล้วก็เคเบิล ขอเคเบิล เอาเข้าคอม อ่ะ อยู่ไหน ไหน อ่ะ อยู่นี่ ซึ่งเราจะดูดผ่านเจ้า Ender Chest อันนี้นี่เอง ซึ่งทีนี้งานเข้าเลยแหละ โอ๊ย อันนี้จะใช้ไปชั่วคราวนะ เราต้อง export ใส่ ใช่ translocate trans นี่ไง item translocator เย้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  ซึ่งเราขอทุบอันนี้ก่อน แป๊บแป๊บแป๊บทุบก่อน ทุบก่อน แล้วก็ทำไอ้เจ้านี่ ลืมไปมันไม่มีไอ้ เอ๊ะ เอิ่ม อย่างนี้ก่อนแล้วกัน อย่างนี้ไปก่อน ได้ใช่ไหม ได้ โอเค โอเค ตอนนี้เราครับ ไม่ เราจะทำ Ender Chest อีกแค่อันเดียวเอง เอาทุบก่อน ทุบก่อน โอ๊ย ทุบก่อน ทุบก่อน เอาไอ้นี่ออกก่อนดิ เฮ้ย ทุบไม่ได้เหรอ ทุบได้ดิ ถ้าทุบไม่ได้ก็ไม่เป็นไร นี่เนี่ย อันนี้เป็น crafting kit ก่อน ตัวนี้เป็นอันนี้ก่อน วางเหมือนเดิมก่อน ทำ ender chest มาอีกอันนึง ender chest ender chest ไม่ใช่เตียง ender chest นี่แหละ ender chest ใช่ อย่างนี้ ขนแกะต้องเป็นสีส้มเท่านั้นด้วย โอ้ พอดีเลยแฮะ เย่ โอเค ทุบได้ ตอนนี้วางอย่างนี้นะครับ แล้วก็อย่างนี้ เอา ไอเทมแทน locator อ้าว ผิดแล้วไง อย่างนี้ โอเค โห เร็วๆ กลับไปที่ System Room เร็ว ไม่ใช่ System Room เร็วๆ ดึงเข้า ดึงเข้า Ender Chest อย่างนี้เป็น ME Import Bus อยู่นี่ เข้ามาเต็มเลยฮะ Excel โอ้ เข้ามาใหญ่เลย เนาะ เรามาตั้งตรงนี้แทนดีกว่า โอ้ ลืมไปไอ้รีโมทนี้มันใช้ไม่ได้ละ เก็บเลย ตอนนี้มันกำลังเข้าอยู่ ไหนดูสิ โอ้ เก็บไปก่อน เก็บไปก่อน ตอนนี้ไม่ได้ใช้ ตอนนี้ไม่ได้ใช้ Infinity Booster Card รู้สึกมันสามารถได้ด้วย EMC ได้นี่ หรือเปล่า Infinity Booster Glass Infinity อ้าว ไม่มี ครับสิ รออะไรล่ะ Full X เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ไอ้เจ้านี่ก็ถูกด้วย เช่นกัน เอาเข้าไปด้วย Full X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  อ้าว Full X เอ็งไปเก็บอยู่ส่วนไหนเนี่ย ฮัลโหล เอ็งไปเก็บอยู่ส่วนไหน อยู่นี่ไง อยู่นี่ไง Full X แล้วดัสอะ เราดันหายไปไหน ดัส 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 งั้นกลับไปที่ System ไม่ใช่ กลับไปที่ System Room ก่อน เอาเสกมิลไปป่านเลย เอ้ย เอาเสกมิลไป เอา อ๋อ อยู่นี่ โอเคครับ เอ้า Ender Pearl เหรอ Fruix Highlight ยังไม่เจอเลย เดี๋ยวหาก่อน หาก่อน มันต้องมีนะ รู้สึกครั้งนี้เราก็เหลือเยอะอยู่ อ้าว ไม่มีจริงดิ เอ้า ไม่มี ไม่มี เอ๊ะ หรือมันถูก import ไปแล้ว ดูในนี้ ดูในนี้ ฟลู X ยังไม่เข้ามา หรือมันหมดแล้ว เป็นไปได้ ซึ่งไอ ตอนนี้ของย้ายมาไม่เสร็จนะฮะ รอไป โห โอ้โห สนุกเลย โห เคลื่อนด้วยความรวดเร็ว แต่มันก็ดูเหมือนเยอะนะ แต่ที่จริงเข้ามาน้อยมาก โอ้ ใกล้เต็ม โอ้ 64 ไม่น่าพอแฮะ โอเค ไหนมาดูซิ Quest Computer เอาเขาบอกให้เอา Cobblestone เอา Cobblestone มา Cobblestone เย่ แล้วเราก็เอาเข้า EMC Tablet ใช่ไหม เอ๊ะ เดี๋ยวเสร็จแล้ว เอ๊ะ อ๋อ เสร็จแล้ว Tome of Knowledge เนี่ยแหละ โอ้ ตัวดีเลย กว่าจะได้ตัวนี้ได้ โอ้โห ยาก เอ๊ะ แล้วไอ้ตัวนี้มัน เอ๊ะ แล้วชาวมาจากไหนอ่ะ แล้วชาวมาจากไหนอ่ะ อ๋อ ต้องข้างคาเดียนด้วย โอ้ย เหนื่อยใจเลย เออใช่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  เออแล้วสมมติเราไม่ได้ค้ามาจากวิธีนั้นล่ะ ถ้าสมมติว่าเรา Totem of Knowledge ถ้าสมมติเราค้ามาจากไอ้พวกนี้ล่ะ เฮ้ย ทุกตัวมี MC หมด เอ้ยมันอาจจะเป็นไปได้ก็ได้ เออเราอาจจะทำได้เออใช่ เราอาจจะทำได้ยกเว้นไอ้นี่ ซึ่งแต่จริงๆเราก็ทำได้เมื่อเราค้ามาหนึ่งอันแล้วเราก็ยัดเข้าไปใน EMC แค่นี้เอง นะเราก็แค่ยัดเข้าไปใน EMC เราก็ดึงออกมาให้หมดเลย แค่นี้เออได้อยู่ได้อยู่ ทำได้ทำได้สุดยอด แล้วสรุปฟูอีกมายังเนี่ย ซื้อ X R เข้ามาละเอ้ยอันนี้มันของเก่า โอ้ อ่าฮะ ฟูอีกเราหาไม่เจออะ เอ๊ะหรือมันไม่มีมันต้องมีเซ โอ้ เออไม่มีฟูอีกแฮะ เอ๊ะทำไม มีแต่ไดโคเนียมแฮะ โอ้ ไม่มีฟูอีก เอ๊ะแล้วฟูอีกหายไปไหนอะ แล้วคอร์สอะคอร์ส อ้าวคอร์สมีอยู่มีอยู่งั้นเราก็ค้าใหม่ได้ ชาร์จสตาร์ทเลสโตน ปิดแม่เหล็ก ปึ๊บ โยน เลสโตน โอเคเยี่ยม อ่ะ ได้ไอ้เจ้าสิ่งนี้มาแล้ว แล้วเราก็สามารถขับได้ต่อเลย ใช่ไหม ใช่ Infinity Wireless Booster Card ซึ่ง Ender Pearl Ender Pearl อ้าว สิ่งนั้นยังไม่ถูกส่งมาอีกเหรอ Redstone Redstone ครับอันใหม่ไปก่อน เฉพาะกิจ ดึงไอ อ้าว ไอออน ดึงไอออนออกมาก่อน เฉพาะกิจ โอเค ครับ Infinity ได้แล้วใช่ไหม เอาไปปั่นสมูทตี้ก่อน 1 3 4 โอเค อย่างนี้ เอากระปุบปุบปุบปรับปิดปุ่ม ได้ละ นี้ Infinity เยี่ยม เอาเข้าไปในนี้ เลื่อน ซึ่งตัวนี้เราต้องปรับให้มันเป็นอย่างนี้ โอเค ทีนี้เวลามันเจอไอ้เจ้าอะไรนะ Infinity Booster Card ปุ๊บ มันก็จะดูดเข้ามาให้เราเลย ย่ำยอด อ่ะ จัดของ เพราะฉะนั้นเราดึง Infinity ออกมาเยอะๆเลย เอ้ย ไม่ใช่ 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 ไงก็ดูไม่หมดหรอกเชื่อสิ กดอีกนานเลย <laughs>